สวัสดีครับ ก็มาถึง อี พี ที่ ยี่สิบหก นะครับ ใน อี พี ที่ ยี่สิบหก ครับ ก่อนจะเข้า PHP นะครับ ผมขอแนะนำคลิปปรับพื้นฐานก่อนนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้าวงการนะครับ เพิ่งเขียนภาษา PHP นะครับ จะได้รู้คำศัพท์ต่างๆ ที่ผมจะพูดในคลิปต่อๆไปนะครับอ่ะคลิปปรับพื้นฐานนะครับ ผมมีให้นะครับ ผมทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะอยู่ที่ลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้ด้วยนะครับอ่านะครับ ก็ดูไปประมาณถึงคลิปที่ แปดสิบห้า นะครับ ในการสอนปรับพื้นฐานภาษา PHP นะครับ ดูถึงคลิปที่ แปดสิบห้า อ่านะครับ พอเรียน PHP เสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องไปเรียน SQL ด้วยนะครับ ในการเขียนภาษา PHP ก็คือเว็บไซต์ ก็คือเว็บแอปพลิเคชันใช่ไหมครับ ก็จำเป็นต้องมีการดึงข้อมูลจาก Database หรือว่าฐานข้อมูลออกมาแสดง แล้วก็มีการเพิ่มลบแก้ไขเรียกข้อมูลมาแสดงต่างๆนะครับ เราก็เลยต้องมีความจำเป็นที่จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับภาษา SQL ด้วยนะภาษา SQL ด้วยนะครับ อ่ะ นี่คือ playlist ทั้งหมดนะครับผม อันนี้ผมก็จะพยายามทำเพิ่มอยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ สอนพื้นฐาน SQL สำหรับทำเว็บแอปพลิเคชันนะครับ อยู่ที่ลิงก์นี้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์นี้ไว้ที่ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะ ให้คุณไปศึกษาก่อนนะครับ การเขียนโปรแกรมต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ไปเข้าใจเรื่องพื้นฐานก่อนนะครับ เวลาที่เราเริ่มทำระบบจริง เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ถ้าเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานนะครับ เราจะติด error แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่านะครับ ติดบั๊กแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นปิด single quote ไม่ถูกนะครับ ปิด semicolon ไม่ครบ ปิด tag ไม่ครบ ปิดปีกกาไม่ครบ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ขอให้แนะนำนะครับไปดูคลิป สอง ชุดนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมนะครับที่จำลองเซิร์ฟเวอร์นะไม่ว่าจะลงบน Mac หรือว่าบน Windows นะครับ ผมขอแนะนำเป็นโปรแกรมชื่อว่า XAMPP ครับอ่านี่ครับ พิมพ์ search ใน Google ไปครับ XAMPP นะนะครับ ค้นหาปั๊บก็เจอตัวแรกเลยครับ มันอยู่ที่เว็บไซต์ apache friend dot org นะครับ นี่คือโปรแกรมที่เราจะจำลองเซิร์ฟเวอร์นะครับสำหรับเขียนภาษา PHP แล้วก็เขามี Database มาให้ด้วยนะครับ เป็น MariaDB นะเป็น MariaDB นะครับอ่ะเวลาที่เราจะดาวน์โหลดครับ ถ้าเครื่องของใครที่ยังไม่เคยมีโปรแกรมนี้มาก่อนนะครับ ให้คุณเลือกดาวน์โหลดเวอร์ชันปัจจุบันได้เลยนะครับ วันที่ผมทำคลิปตัวนี้ครับ ถ้าเป็น Windows นะ แปดจุดสองจุดหนึ่งสอง อ่านะครับ ถ้าเป็นบน Mac อ่า โอ เอส X นะครับ แปดจุดสองจุดสี่ อ่านะครับ ติดตั้งเวอร์ชันใหม่ล่าสุดได้เลยนะครับ ติดตั้งเสร็จปั๊บคุณค่อยมาเรียนพื้นฐาน PHP แล้วก็เรียนพื้นฐาน SQL นะครับผมอ่ะการดาวน์โหลดการติดตั้งก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายครับ ก็คลิกเน็กๆไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณไม่ดูพื้นฐาน ปรับพื้นฐานภาษา PHP คุณจะไม่รู้แม้กระทั่งว่าเอาไฟล์ไปไว้โฟลเดอร์ไหนอ่านะครับ อย่าลืมกลับไปดูนะนะครับ ดูก่อนนะครับ ปรับพื้นฐานให้แน่นก่อนแล้วค่อยกลับมาทำระบบจริงนะครับอ่ะโอเคนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงครับ โปรแกรมเขียนโค้ดนะ โปรแกรมเขียนโค้ด คุณจะใช้ตัวไหนก็ได้ที่คุณถนัด แต่ถ้าคนที่ยังไม่มีในเครื่องเหมือนกันอ่ะกำลังจะเริ่มต้นนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม วี เอส Code ครับนะที่เขานิยมนะอันดับต้นๆของโลกนะครับอ่ะชื่อโปรแกรม Visual Studio Code นะครับผมนี่ครับ หรือเรียกสั้นๆว่า วี เอส Code อ่า วี เอส Code นะครับผมอ่ะนี่ครับ คลิกเข้าไปแล้วก็มีให้ดาวน์โหลดตามระบบปฏิบัติการที่เราเปิดใช้งานในตอนนี้นะครับ แล้วก็การดูคลิปของผมนะครับ จะดูแล้วก็ทำตามได้ทั้ง Windows ทั้งบน Windows แล้วก็บน Mac โอ เอส อ่านะครับผมอ่ะพอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพอตอนเริ่มนะพอตอนเริ่มเขียนภาษา PHP ใน อี พี ต่อไป ผมจะแนะนำด้วยว่าตัว วี เอส Code เนี่ยจะต้องติดตั้ง extension ตัวไหนบ้างอ่านะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ